ไฟไหม้ครับท่านผู้ชมไฟไหม้ครับวงแหวนรอบสองครับไฟไหม้ครับท่านผู้ชมครับเสียงดูดังว่าโอ้โหฮะเสียงยังดูดังว่าโอู้หมันเป็นร้านอาหารกันเนี่ยท่านเนี่ยครับในในห้วงนี้จะสะสอบอ่าถ้ามันเข้าไปในทางี่คือร่างสรอเบอร์รี่เหนียวอันนี้อย่างมันดังเนี่ยโอ้โห มันไม่โ <apl> วยมากเลยอ่ะอันนั้นคืออย่างนั้นน่ะมบอกว่ามันแช่กับเพลิงแล้วแล้วมันบมีผ้มาเป็นสิบกว่านาทีแล้วอ่ะกว่ามันลามไงประเดี๋ยวเนี่่ยเนียมันดังตรงนี้มันมันมันแรงมากเลยเนี่ยผมจะบอกมันอยู่ที่ไหนจะได้รู้อ่ะมันเป็นระเบิดก็ว่าเองมันยังดังแหงขึ้นแหงขึ้นขนาดนี้เดี๋ยวไก่ มันมีแก๊สเมีย่ยงมันจะระเบิดกว็ว่าเนี่ยไม่ไม่แล้วก็ดับเพลิงยังได้หนอ่ะเ่้นดับเพลิงได้ไหมอ่ะดับเพลิงเมื่อไรอ่ะดับเพลิงเชียงใหม่อะหนึ่งก็หนึ่ง,งนั่นแหละเมือเขากระจายไปเส้นไหนเองตรงนี้มันเส้นไหนสะพานอะไรอ่ะวงแหวนรอบสองไงวงแหวนรอบสองไงบุ้ม ก็แจ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ก็แจ้งไปตั้งแต่สิบนาทีแล้วนะครับแต่ว่าไฟมันไหม้โวยไฟมันไหม้โวยนะครับมันไปมันโวยมันลุกลามโวยมาแล้วครับรถดับเพลิงมาแล้วครับมาแล้วรถดับเพลิงมาแล้ว าแล้วนะครับมันเป็นช่วงเม่เจ้าเลยนะครับก่อนเข้างานเนี่ยครับไม่แน่ใจว่ารถตเพิงจากที่ไหนมาก่อนนะครับนี่ทํางานทันทีนะครับจอดปุ๊บน้ําเปิดมาเลยปั๊บนะครับรถตเพิงมาแล้วไอสบานตะบนท่าสารานี่ครับอายลาสองนะครับในอายลาสอง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมันเป็นร้านขายของครับตรงในเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เลยนะครับมาแล้วเจ้าหน้าที่มันคงจะไม่แค่เฉพาะในส่วน ในร้านนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านข้างมันบม่ได้ติดอะอย่างนะฮะโอววิดชิดชิดเป็นประเภทร้านอาหารตามสั่งครับเป็นร้านอาหารตามสั่ง ไก,ไก่ไข่ขางเก๊ตสองทางนี้ดีกว่าครับมันร้อนมากเลยอ้าวเรียบร้อยครับ